สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำกระเป๋าซิปเดี่ยวใหญ่หนังจระเข้มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหากระเป๋าสตางค์รุ่นนี้บอกเลยว่าใช้ดีเป็นงานมาตรฐานที่ใช้กันทั่วโลกเลยนะคะ กระเป๋าซิปเดี่ยวใหญ่หนังจระเข้ขนาดความกว้าง 7.8 นิ้วสูง 4 นิ้ว พี่ๆขาราคาในคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋ยังคงอยู่ที่ราคาเดิมนะคะทั้งที่ต้นทุนเนี่ยขึ้นไปแล้ว ถ้าหมดงานล็อตนี้น้องเอ๋บอกเลยว่าราคาจระเข้ปรับขึ้นแน่นอน และจำนวนมีไม่มากแล้ว ถ้ายังสนใจพี่ๆรีบตัดสินใจเลยนะน้องเอ๋พูดจริงนะ ตอนนี้ราคาทุกโรงงานปรับขึ้นหมดเลย เอาละค่ะน้องเอ๋เริ่มต้นที่หนังท้องจระเข้สีชมพู1ใบสุดท้ายสวยหวานลายตารางปล้องไผ่นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์สยามสายพันธุ์ไทยของเรานะคะ กว้าง 7.8 นิ้วสูง 4 นิ้วสีชมพู ให้ราคาปกติ 1,290 บาท เชิญพี่ๆรับชมได้เลยค่ะ ถ้าชอบความสวย ความหวาน พี่ๆขาสวยมาก สาววันอังคาร วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ ถูกโฉลกกับสีชมพูสุดๆเลยนะคะ พี่ๆขาแสงสีเสียงเป็นเรื่องของพลังงานนะ น้องเอ๋ต้องเน้นต้องย้ำนะคะ พี่ๆขาเพราะว่ามันใช้งานได้จริงที่ไหนมีพลังงานที่นั่นใช้งานได้อย่างแน่นอนนะคะซับใน ดูค่ะซับในผลิตจากหนังวัวแท้นะคะ งานตัดเย็บด้านในก็เนียบเหลือเกิน พี่ๆขาจะมองหาตำหนิตรงไหนไม่มีเลย 1,290 บาท ปกติแล้วราคากระเป๋าตังหนังจระเข้ใบอย่างเงี้ยอยู่ที่หลักหมื่นแล้วค่ะ จริงๆ ราคาขึ้นห้าง กระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์นี่แตะหลักหมื่นกระเป๋าสะพงสะพาย 3-4 หมื่นอัพเลย ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีต่อไปน้องเอ๋ให้ชมหนังท้องสีดำมี1ใบสุดท้ายตัดสินใจนะคะ หมดจากล็อตนี้ไม่สามารถจำหน่ายราคานี้ได้แล้วนะคะพี่ๆค่ะเพราะว่าสินค้าเข้าใหม่ปรับราคาขึ้นทุกตัวน้องเอ๋ยังคงไม่ขึ้นราคาให้กับพี่ๆนะยังคงให้กับพี่ๆในราคาเดิมซึ่งเป็นราคาที่ถูกมากชมสีดำกันต่อเลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ๆแคปภาพแล้วทักแชทได้เลยค่ะ ฝากชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลยนะคะ และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะ สนใจสินค้าน้องเอ๋แคปภาพแล้วทักแชทมาหาอ๋อสนใจสินค้าน้องเอ๋นะคะพูดผิดพูดถูก <laughs> ขออภัยด้วย ถ้าพี่ๆสนใจสินค้าน้องเอ๋นะเมมเบอร์น้องเอ๋ค่ะเมมเลยแล้วก็ทักมาหาน้องเอ๋ทาง LINE นะคะ แล้วพี่ๆอยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติม อยากจะขอดูภาพสินค้า แล้วพี่ได้ตัวไหนคะ อย่างนั้นอย่างนี้สงสัยอะไรก็ถามได้เลยน้องเอ๋ก็ยินดีรับใช้ยินดีตอบอยู่แล้วนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปสีน้ำตาลกาแฟ หนังท้องจระเข้1ใบสุดท้ายรุ่นนี้ใส่บัตรใส่แบงค์ใส่เหรียญครบจบนะคะ แล้วถือออกมาสวยโดดเด่นหรูหราด้วย วัตถุดิบของน้องเอ๋เนี่ยเป็นวัตถุดิบคุณภาพ มีต้นทุนในการผลิตที่สูงนะคะพี่ๆค่ะเป็นความงามที่สวยระดับโลกระดับ international เป็นกระเป๋าที่ คนส่วนใหญ่ของคนบนโลกใบนี้ไม่ใช่แค่ในประเทศนะคะ ไม่ต้องใส่แบรนด์หรอกเอาแค่หนังเนี่ยเห็นแค่หนังเนี่ย คนก็จึ้งกันทั่วโลกแล้วเป็นวัตถุดิบที่คนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้รู้จักโดยเฉพาะมหาเศรษฐีและดาราเซเลบถ้าพูดถึงกระเป๋าหนังจระเข้ไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนสี น้ำตาลกาแฟว้าวลายตารางปล้องใหม่นะคะมีใบเดียวเท่านั้นค่ะสวยงามมากเลยค่ะทุกคนค่ะน้องเอ๋เปิดให้ดูด้านในค่ะ สวยสวยจังเลยนะคะไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะสีต่อไปน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมเป็นสีน้ำเงิน Blue Diamond นะคะน้ำเงินเข้มสวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะว้าวเป็นลายตาราง ว้าวสวยทุกใบสวยทุกใบมีลายเขมือบด้วยอ่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะสำหรับสีน้ำเงินนะคะ 1,290 บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะแต่อ่ะพี่ๆสนใจทักแชททักไลน์มาหาน้องเอ๋ได้เลยดูด้านหน้าด้านหลังทุกคนค่ะสวยสวยสวยงามมากหนังสวยหนังเงามากๆเลยของแท้นะคะแต่ละใบต้องไม่เหมือนกันทุกครั้งที่น้องเอ๋ทำคลิปวิดีโอหรือปล่อยคลิปวิดีโอออกไปพี่ๆค่ะจะมีพี่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่เป็นประจำทุกคลิปทุกวันนะคะก็จะอุ้ยไอ้น้องคนนี้เป็นใครของแท้หรือเปล่าทำไมถูกจังของแท้ดูยังไงล่ะของแท้ดูเลยดูด้วยตาเปล่าเลยนะคะแต่ละใบจะต้องมีลวดลายไม่เหมือนกันถ้าเหมือนกันเมื่อไหร่ปลอมทันทีเอ้าทำไมมันไม่เหมือนกัน ก็เหมือนมนุษย์นั่นแหละค่ะที่เรามีลูกตาเหมือนกันมีปากเหมือนกันแต่ริมฝีปากเราจะไม่เท่ากันนี่คือความงามตามธรรมชาติต่อให้มีเหมือนกันยังไงก็ต้องแตกต่างกันอยู่ดีนะคะพี่ๆค่ะ <laughs> ขอไปค่ะ ดูด้านในค่ะว้าวสวยจังเลยค่ะ ขอหนังท้องก่อนนะคะหนังท้องนะคะต่อไปน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมเป็นสีม่วงมุกราคาจะอยู่ที่ 1,390 บาทสีม่วงมุกราคาน้องจะอยู่ที่ 1,390 บาทสำหรับสีพิเศษตอนนี้รับได้1ใบสุดท้ายหลังจากหมดงานในล็อตนี้นะคะพี่ๆขา ซึ่งมีไม่กี่ใบล็อตต่อไป ราคาปรับขึ้นหมดเลยจริงๆอ่ะราคาถูกปรับมาแล้วเนี่ยตัวเนี้ยตัวที่น้องเอ๋ขายเนี่ยกำไรน้อยมากถูกปรับมาแล้วด้วยแต่น้องเอ๋ไม่ได้ขึ้นราคาเลยนะคะพี่ๆแต่ล็อตใหม่ที่ต้องเข้าต้องแจ้งกับพี่เลยนะว่าต่อไปราคาปรับขึ้นแล้วนะเพราะว่าต้นทุนสูงขึ้นจริงๆค่ะทุกคนค่ะต่อไปค่ะน้องเอ๋จะให้ชมเป็นสีแดงสดลายเกร็ดมังกร ลายเกร็ดมังกรว้าวสวยงามมากลายเกร็ดมังกรจะเป็นลายตารางที่เล็กมากและหนังเป็นเกร็ดซ้อนกันนะคะหนึ่งตัวทำได้เต็มที่ไม่เกิน1ใบนะคะพี่ๆค่ะเต็มที่น้องเอ๋ให้ไม่เกิน2ใบเพราะว่าขาหน้าเขาใช้ไม่ได้ลายเกร็ดมังกรจะอยู่ที่บริเวณขาของเขานะคะ คนจีนเนี่ยเห็นว่าขาจระเข้เนี่ยเหมือนขามังกรนะคะในตำนานเป็นสัตว์ประจำชาติของเขาเนี่ย เขาก็เลยเรียกขาจระเข้ว่าขามังกรนะคะแค่เขาซื้อขาจระเข้ไปต่างกลับบ้านเขาเนี่ยพี่ขาอันนึงก็1,000 กว่าบาทแล้วนะคะเพราะเขาถือว่าเอาไว้กวักเงินกวักทองนั่นเองนะคะสีแดงสดค่ะ ขาเรียบลายเกล็ดมังกรค่ะสวยสวยสวยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะแล้วรุ่นนี้คือเวลาถือใช้งานออกมาคือมันสวยมากๆใส่เงินพี่ๆไม่ต้องห่วงกระเป๋าทุกใบผลิตมาเพื่อรองรับเงินอยู่แล้วมาตรฐานต้องใส่เงินได้สบายค่ะรุ่นนี้ดึงเข้าดึงออกสะดวกสบายเวลาพี่ๆใส่เงินเนี่ยดึงเข้าดึงออกสะดวกสบายแน่นอนใส่บัตรได้20ใบใส่เหรียญด้วยนะคะจบเลยค่ะเรียบหรูและดูดีซื้อเป็น ซื้อใช้เองหรือว่าซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะก็ไม่มีปัญหานะคะต่อกันที่ขาเรียบเกล็ดมังกรสีน้ำตาลช็อกโกแลตสวยมากเลยค่ะพี่ๆขาดู 1,290 บาทมีของแถมให้ทุกออเดอร์นะคะของแถมช่วงนี้เป็นพวงกุญแจนะคะเป็นพวงกุญแจหนังงูซึ่งของแถมของทางร้านน้องเอ๋ก็จะผลิตจากหนังแท้ทุกชิ้นจะมีสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะหายากทุกตัวนะคะพี่ๆขาช่วงไหนแถมอะไรน้องเอ๋ก็จะคอยอัปเดตให้ชมอยู่เรื่อยๆว้ายทำไมหนังสวยหนังเงาขนาดนี้พี่ๆถ้าชอบสีนี้พี่ๆแคปภาพแล้วทักมาเลยนะถ้าเกิดว่าจะหากระเป๋าสักใบหนึ่งที่เอาไว้ใช้ทนทนที่เอาไว้ใช้ทนทนนานๆนะคะและดูแลรักษาง่ายๆก็แนะนำเป็นตระกูลสีดำสีน้ำตาลนี่แหละค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะด้านในสวยตาแตกเลยค่ะไปต่อกันที่บริเวณกระดูกกลางหางตอนนี้งานสีขาวฮิมาลายันหายากมากพี่ๆขาน้องเอกแทบไม่ได้อัปเดตกระเป๋าสะพายสีขาวฮิมาลายันเลยนะ ขออภัยค่ะ <laughs> ขออนุญาตสำรวจ น้องเอกแทบไม่ได้อัปเดตกระเป๋าสะพายที่เป็นสีขาวฮิมาลายันเลยเพราะว่ามันหายากทุกคนทางโรงงานก็ต้องบอกเลยหนึ่งมันทำยากแล้วที่จะทำก็ต้องเป็นจระเข้ที่สวยถ้าไม่สวยทำออกมาก็จะเห็นแผลชัดนะคะกระเป๋าสตางค์ขาวฮิมาลายันก็เป็นอีกหนึ่งสีที่ได้รับความนิยมซื้อเก็บไว้ใช้ไว้แจกได้เลยนะคะอ่ะเชิญชมค่ะ กระดูกกลางหางสีขาวหิมาลายัน 1,290 บาทเท่านั้นโอ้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 ทุกคนค่ะมันสวยจริงๆอ่ะรายละเอียดคือเป๊ะทุกใบอ่ะคือไม่มีใบไหนซ้ำเลยแม้แต่ใบเดียวดูไม่ยากค่ะพี่ๆค่ะของแท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ได้ดูยากเลยด้วยตาเปล่าก็ดูได้แล้วและวิธีสำรวจสัมผัสด้วยมือนะพี่ๆกระดูกจระเข้ทุกปุ่มจะต้องไม่ยุบนะคะกดลงไปจะต้องไม่ยุบเหมือนธรรมชาติกระดูกเราเนี่ยลองจิ้มลงไปนะคะถ้ายุบเมื่อไหร่ก็คือปลอมทันทีค่ะถ้าเป็นของปลอมที่ก๊อปปี้มานะบางแบบเดี๋ยวนี้ก๊อปปี้เหมือนทุกคนค่ะก๊อปปี้เหมือนมากแล้วทีเนี้ย <laughs> ขออภัยค่ะแล้วทีเนี้ย ทุกปุ่ม บางปุ่มแข็งกดไม่ลงจะทำให้คนงงแล้วก็เข้าใจว่าเฮ้ยเป็นของแท้แต่ไม่ใช่ทุกปุ่มลองกดทุกปุ่มดูได้เลยมันจะมีบางปุ่มที่มันจะแบบเอาตัวอย่างมาแล้วเอาของปลอมนะที่เจ๊กำลังพูดถึงเนี่ย มันจะมีบางปุ่มอะที่แบบมันกดลงอ่ะเตรียมไว้เตรียมไว้เตรียมไว้สีน้ำตาลเดี๋ยวน้องเอ๋ทำให้ดูน้องเอ๋มีจระเข้ปลอมอยู่นะคะเขาอ่ะพี่ๆบางร้านนะน้องเอ๋จะบอกว่า ทีมงานที่บ้านน้องเอ๋เนี่ยก็คือดูงานเป็นกันทุกคนเนาะพอออกไปข้างนอกอ่ะพี่ๆขาเขาจะเผาโชว์เขาจะสำรวจโชว์ของแท้มีอยู่ใบเดียวนอกนั้นเป็นของปลอมทั้งร้านก็มี แบบนี้ก็มีพี่ๆต้องระวังนะมิจฉาชีพเยอะมากแล้วโอ้โหแล้วขายดีแล้วคนเชื่อเยอะด้วยเพราะอะไรเพราะว่ากระเป๋าหนังจระเข้มันเป็นกระเป๋าที่ได้รับความนิยมทั่วโลกนั่นเองนะคะคือทั้งร้านน่ะมีของแท้อยู่ใบเดียวเพื่อเอาไว้พิสูจน์เอาไว้เผาโชว์เอาไว้แบบกดกระดูกโชว์ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าใบอื่นในร้านทั้งหมดเป็นของปลอมหมดเลยน้องเอ๋ยกตัวอย่างอย่างใบเนี้ยพี่ๆค่ะน้องเอ๋ถือออกมาพี่จะดูออกไหมว่านี่คือจระเข้ปลอมนะคะนี่คือจระเข้ปลอมซื้อมาประมาณพันต้นๆนะคะถ้าจำไม่ผิดใบนี้ผลิตจากหนังวัว น้องเอ๋ซื้อมาหลายใบบางใบก็เป็น PU เป็นผ้าเวลาเผาจะละลายแต่ใบนี้เผาแล้วไม่ละลายแค่เต็มที่ก็แค่หดเพราะว่าใบนี้ผลิตจากหนังวัวซึ่งดูยากมากปุ่มด้านหน้ากดไม่ลงเลย น้องเอ๋ยังเฮ้ยเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการของปลอมคือด้วยความที่น้องเอ๋เนี่ยดูของอยู่กับของทุกวันมาเป็นเวลา10 กว่าปีทำให้น้องเอ๋เนี่ยมีสายตาที่แหลมคมมากนะคะพี่ขาในเวลาที่ดูจระเข้ดูปุ๊บจะรู้ปั๊บเลยว่าใบเนี้ยของปลอมทีเนี้ยน้องเอ๋อะใบเนี้ยมันทำให้น้องเอ๋มีความรู้สึกว่าเฮ้ยสัญชาตญาณน้องเอ๋ผิดพลาดหรือว่าทำไมมันกดไม่ลงทีนี้น้องเอ๋ก็ลองสำรวจดูนะพี่ๆนะ ปุ่มอื่นยุบ เห็นไหมยุบลงไปนี่ของแท้ต้องไม่ยุบนะคะ ไม่ได้ดูยากนะ นี่เล็บน้องเอ๋อาจจะกดไม่ถนัดนะพี่ๆดูนี่ยุบเนี่ยกระดูกมันจะยุบลงไปอย่างนี้นี่ของปลอมต่อให้มันทำเหมือนแค่ไหนแต่ก็ไม่ใช่ทุกปุ่มที่ของปลอมจะทำได้แต่ถ้าเป็นของแท้ถ้าเป็นกระดูกแท้ๆเนี่ยเหมือนกระดูกเราเนี่ยค่ะพี่ๆ ต้องไม่ยุบค่ะเคยเห็นกระดูกยุบไหมโดยธรรมชาติของสัตว์ทุกชนิดไม่มีกระดูกยุบนะคะทุกคนค่ะ ต่อไปค่ะกระดูกกลางหางสีดำนะคะสวยเรียบหรูพี่ๆไม่ต้องห่วงงานของของแท้ของแท้แน่นอนไม่ต้องห่วงพี่ๆได้ของแท้ไปไว้ใช้งาน กระดูกกลางหางสีดำ 1,290 บาทราคาก็ยังคงแบบ ดูค่ะตอนนี้คือสต็อกมีเท่านี้เลยนะพี่ๆนะถ้ามีงานล็อตใหม่มาสีสวยๆมาใหม่ๆบริเวณหัวกะโหลกอะไรไม่ได้ราคานี้แล้วนะต้องแจ้งกับพี่ๆว่า ตอนนี้ทุกโรงงานเลยค่ะประกาศปรับราคาขึ้นหมดเพราะต้นทุนพี่ๆค่ะต้นทุนการเลี้ยงจระเข้ไม่ใช่ถูกๆเลยนะคะต่อไปค่ะสีน้ำตาลทองว้าวเป็นบริเวณครีบหางหรือบริเวณปลายหางของจระเข้นะคะมีใบเดียวค่ะใหญ่โตมโหฬารแล้วสวยงามมากดูด้านในนะคะซับในผลิตจากหนังวัวแท้สวยทุกใบสวยทุกสีทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะชอบสีไหนทักมานะคะว้าวสีต่อไปสีชมพู สีทอง พูดผิดอีกแล้วอ่ะวันนี้พูดผิดหลายรอบแล้วนะคะโอ้โหสีทองสำหรับสีทองจะเป็นสีพิเศษราคาของน้องจะอยู่ที่ 1,390 บาทค่ะสีทองนะคะ 1,390 บาทค่ะว้าวโอ้โหทุกคนคะสวยมากทุกคนดูสิดูกระดูกดิ คือแบบแผลลึกแผลยาวไม่มีอ่ะหนังสวยสีสวยมากของจริงพี่ๆเอาไว้ ใส่กับเสื้อผ้าสีทองนะคะ ของจริงพี่ๆเอาไว้ใส่กับเสื้อผ้าสีทอง <laughs> นะคะ แล้วก็รองเท้าสีทองรับรองว่าสวยโดดเด่นอลังการอย่างแน่นอนอ่ะดูด้านในค่ะ สวยมากเลยสำหรับสีพิเศษราคาจะอยู่ที่ 1,390 บาทนะคะ ถ้าชื่นชอบสินค้าในคลิปวิดีโอนี้พี่ๆทักมาได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยค่ะ แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ